นามมหาวิทยาลัย อุบลราชธานี สมเกียรติศักดิ์ศรี เป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล
ร่มกันเกลาของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ
สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิหาไทยได้เรียนรวมสถาบัน
ใต้ร่มกันเกลาพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มั่น
เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคี มิตรไมตรีแห่งมออุบล นามมหาวิทยาลัย อุบลราชธานี สมเกียรติศักดิ์ศรี เป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล
ร่มกันเกลาของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ
สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิหาไทยได้เรียนรวมสถาบัน
ใต้ร่มกันเกลาพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มั่น
สวัสดีครับผมบาสนะครับนายสิทธิชัย รบุชง ประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ปลาบปลื้มใจนะครับแล้วก็ยินดีกับ พี่บัณฑิตทุกท่านที่สำเร็จการศึกษา ในรั้วมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแห่งนี้นะครับ พวกเราทีมงานสภานักศึกษาก็ได้มีการเปิดรับสมัครน้องๆจิตอาสาและก็น้องๆจากสภานักศึกษาในการ ถือตุ้ง ครับผมก็ตามที่เห็นผมได้รับมอบหมายจากสำนักงานพัฒนานักศึกษาในการจัด สิ่งนี้ขึ้นก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในงานของงานพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งนี้ครับผม
รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ ประทับใจรู้สึกปลื้มปริ่มแทนพี่บัณฑิตมากค่ะ
ยินดีกับพี่บัณฑิตมากๆค่ะที่ประสบความสำเร็จก็เป็นเหมือน แรงบันดาลใจเป็นเหมือน โมเดลให้เรานั้น พยายามที่จะก้าว พัฒนาตนเองแล้วก็พยายามที่จะมาถึงจุดนี้เหมือนพี่ๆบัณฑิตที่หลายๆท่านเข้ามารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจแทนพี่ๆหลายๆคนทุกๆคณะเลยค่ะ
ก็รู้สึก เอ่อเป็นเกียรตินะครับเพราะว่าได้มาเข้าร่วมพิธีอ่า รับพระราชทานปริญญาบัตรก็แสดงความยินดีกับรุ่นพี่ทุกคนด้วยนะครับ
ดุจดาวเด่นประกายพระพริ้งแพรวพรายดูสดใส ยิ่งมองดูคราใดคิดถึงเมื่อคราวได้พบกัน เรียนนั่งด้วยกัน ผูกพันด้วยจริงใจ กิจกรรมเราพร้อมทำต่างคนมุ่งหวังสถาบันก้าวไกล ในสิ่งที่หวังและตั้งใจ เราร่วมกันสร้างสรรค์ไทย เรามองอุบลมองก้าวไกล เรารวมใจพร้อมกันเสมอ เรา มองอุบลช่วยสังคม จะทำเพื่อสังคม เหนื่อยกายนั้นเราทน ทุกคน เพื่อชนชาวไทย ชนชาวไทย เลิศล้ำด้วยเทคโนโลยีไม่ทิ้งสิ่งที่เป็นของไทย ของไทยเรามีช่วยสร้างโลกสวยงาม จะลองพงชาติไทยไว้มันสิ่งที่หวังและตั้งใจ มองบนในใจทุกคนฝันใฝ่ศึกษา
เป็นยังไงบ้างรองบุ๋มครับ บัณฑิตเข้าเขตพิธีเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ข้างในในเขตพิธีก็เรียบร้อยค่ะ
ครับ แล้วน้องๆนักศึกษาที่มาร่วมยินดีวันนี้เป็นไงบ้างครับ
น้องๆก็ให้ความร่วมมือดีแล้วก็พร้อมเพรียงกันค่ะ
ครับ ปีนี้พิเศษเลยสวยงามมากเลยนะครับท่าน
ใช่ค่ะ ก็น้องๆจากทุกคณะนะคะที่มาร่วม ช่วยกันแล้วก็ส่งกำลังใจส่งพี่บัณฑิตเข้าสู่เขตพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
ครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พัฒนา ให้ก้าวไปไกล ดังฝัน